ท่านผู้ชมเนาะอันนี้เนาะนี่เนาะหลังจากนั้นเฮาก็สิเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะเฮาก็สิได้มาทำการเสวยท่านผู้ชม
เอาก็กราบสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ในซองສິດຢາກເຂົ້າเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ສິດก็สิพาท่านผู้ชมไปเฮ็ดอันก้อยปลาเนาะท่านผู้ชมการเนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นมื้อค่ำสิบห้าค่ำนะท่านผู้ชมมื้อเช้านี้ສິດก็ได้ออกตลาดไปซื้อปลาดุกเนาะเพื่อนำมาเฮ็ดก้อยนะท่านผู้ชมก่อนอื่นเมิดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะສິດก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเนาะที่บ่ได้ถ่ายขั้นตอนการคั่วปลาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมอ้าวเนาะท่านผู้ชมเนาะหลังจากนี้ສິດก็สิพาท่านผู้ชมไป ไปเบิ่งตอนສິດคั่วปลาแล้วกันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะไปกันเลย
ตอนนี้ซิดก็ได้คั่วปลาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซิดก็สิได้มาเอ็ดทำการในแบบซอยลืบเป็นตอนน้อยๆนะครับท่านผู้ชมเพื่อเอานำมาเอ็ดก้อยเซอร์ไข่มดส้มนะท่านผู้ชมเนาะอ่าเนาะตอนนี้ซิดก็ได้คั่วปลาแล้วแล้วก็ซิดก็สิมาเอ็ดอันมาซอยต้อนเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ถ้าเบิ่งตอนซิดซอยเป็นตอนน้อยๆแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะผู้ชมเนาะซิดก็ได้เอ็ดอันปาดเป็นตอนน้อยๆแล้วเรียบร้อยอันนี้เนาะนี่หลังจากนั้นเราก็สิขึ้นไปเอ็ดอันนั้นเลยเนาะท่านผู้ชมเอ็ดอันก้อยนี่แล้วก็หัวปลานี่ซิดก็สิพาท่านผู้ชมเอาสิพาท่านผู้ชมเอาไปแกงเนาะไปแกงหัวปลาแล้วก็เอ็ดก้อยนี่เนาะท่านผู้ชมก้อยเซอร์ไข่มดแดงเนาะท่านผู้ชมเนาะแกงส้มเนาะท่านผู้ชมหัวปลาเนาะก็ไปกันเลยท่านผู้ชมไปเบิ่งตอนซิดกำลังแกงปลาแล้วก็เตรียมมาตำเครื่องเนาะเพื่ออันเอ็ดอันก้อยปลานี่ท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งตอนซิดเอ็ดอันนั้นพูดเลยหากาซิดก็สิเอาหัวปลาหรือว่ากระดูกเนาะท่านผู้ชมแกงเซอร์หม้อนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่บ่ไปละเดียวมันแล้วนี่เนาะซ้ำซ้ำส้มเนาะเห็นหม้อได้เลยโอ้ยถอกซะเลยนะท่านผู้ชมเนาะซิดก็จะปรุงเครื่องนะท่านผู้ชมปรุงเครื่องนี่นะท่านผู้ชมแล้วก็ที่หักหมักพริกบางอย่างใส่นะท่านผู้ชมเนาะนี่นะท่านผู้ชมหลังจากนั้นเฮาก็สิมาอันมาเอ็ดอันเครื่องในการเอ็ดก้อยปากเลยนะท่านผู้ชมเนาะเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะซิดก็ที่จะได้มาซอยหอมแหบเนาะเพื่ออันนำมาเอ็ดนำก้อยนั่นนี่เมนูเด็ดลักเนาะได้น้อยเดียวนะท่านผู้ชมเนาะอันดับแรกซิดก็สิมาอันซอยหัวสีไข่กัน
Okay.
เริ่มซอยเลยเนาะ ซิดก็ได้ไปซื้อปลาดุกเนาะมื้อเช้านี่เนาะซื้ออยู่ตลาดนะครับผู้ชมเอาเพื่อนำมาเอ็ดก้อยซื้อไข่มดส้มนี่เนาะท่านผู้ชม แบบซิดซิดอันขึ้นออกเอ็ดคลิปกินสินะเนาะท่านผู้ชม เนาะท่านผู้ชมเนาะเฮาก็สิมา ซอยผักบัวเนาะท่านผู้ชมเนาะภาษาอัน ภาษาบ้าน สุดอัน บ้านค่อยเขาเอิ้นผักบัว <laughs> ผักบัวหรือว่าผักบัวนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยตัวเนาะท่านผู้ชม ที่ก็เลยซอยผักบัวเนาะตอนนี้นะ ผักเลย จากที่เรา ซอยอัน ผักหอมกับอันตะไคร้ภาษาไทยเนาะท่านผู้ชมแล้วแล้วก็เฮากีมาซอยผักเผ็ดเนาะท่านผู้ชมซอยผักเผ็ดกับซอยผักหอมนี่เนาะแล้วก็สิมาเอ็ดปรุงอันนี้แล้วก็สิไปเบิ่งทับพาพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแกงเนาะท่านผู้ชม เนาะตอนนี้เฮาก็ได้ทำเออสิมาเอ็ดอันซอยผักเผ็ดแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็เฮาสิมาอันซอยผักหอมเนาะบัดนี้เนาะผักหอมเมื่อกี้อันอันนี้เฮาซอยหัวเคือแล้วก็ กับอันผักหอมบัวอันนี้เฮาผักหอมซอยผักหอมอัน หอมแป้นท่านผู้ชมหอมแป้น เริ่มซอยกันเลยเนาะ เอาท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราก็ได้ทำการเอาเครื่องปรุงเสื้อเนาะท่านผู้ชมแล้วก็เอามานี่อันสองนี่มะเผ็ดเนาะท่านผู้ชมเสื้อเอ๊ะมันเผ็ดเนาะท่านผู้ชมเขาน้อยกินเผ็ดบ่ได้นะท่านผู้ชมเนาะเสื้อเลยเนาะท่านผู้ชมนี่ หอมเนาะท่านผู้ชมนี่ โอ้ปานดอกไม้เนาะท่านผู้ชม ซื้อหมดเลยนะหอมเนาะ นี่นะท่านผู้ชมเราก็จะมาคนเนาะนี่ นี่ท่านผู้ชมคนเลยเนาะท่านผู้ชม อ้า ไปกินอยู่บ่ท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยเฮีย ส่งเพชรนะท่านผู้ชมเนาะนี่นะท่านผู้ชมเนาะอันคาดบ่ได้ก็คือ ปลาร้าหรือว่าปลาแดกนั่นเองครับท่านผู้ชมนี่เนาะทางอีทอกเลยเนาะท่านผู้ชม โอ้โห หมดชมใต้มากนะท่านผู้ชมเนาะเอ็นก็บ่ได้นะช่วงนี้ อ๋อโถท่านผู้ชมส่งอันนั้นแล้วก็เป็นนักกินอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาผักหอมนี่สตึมเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะ นี่ เลิศเนาะท่านผู้ชมเนาะ คนตึม สุดท้ายท้ายสุด สิ่งที่เราคาดบ่ได้ก็คือ ไข่มดแดงแล้วก็ทอกไปเลยเนาะอ้าวถูกว่าคักๆท่านผู้ชม
Nope.
อ้าวโถ่ คนเนาะท่านผู้ชมคนน้อยๆเนาะมันคนละมันแตกลายเนาะท่านผู้ชมเนาะว้าว <laughs> แล้วเนาะคนแล้วก็ทำการ เอาครัวเซอร์นะท่านผู้ชมเนาะนี่เนาะ นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เอามือสิเนาะอ้าวิวนี่เนาะ มาคักนะท่านผู้ชมเนาะ คนนำนี่เนาะอ้าว อ้าวคักนะท่านผู้ชม เฮาก็สิมาทำการ ซีมเนาะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เนาะ ซีมเนาะ นะฮะก็ เดี๋ยวเบิ่งแกล้งก่อนท่านผู้ชมเนาะเบิ่งแกล้งก่อนแกล้งนะท่านผู้ชมเฮาสิซีมก่อนเนาะ เอาเนาะท่านผู้ชมเนาะเฮาก็สิได้มาทำการ เสวยท่านผู้ชมเนาะมาเริ่มกินกันเลยเนาะท่านผู้ชมอันดับแรกเฮาสิ มาซีมอันจุดหลักกันโอ้แมงวัน อันดับแรกเฮามาซีมอัน ก้อยปลาท่านผู้ชม ครับ แซ่บๆท่านผู้ชม บรรยากาศดีนะท่านผู้ชมอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าท่านผู้ชมเนาะ เมื่อแป๊บก็เลยช่วงนี้โควิดท่านผู้ชม ก็มีที่อยู่ร้านสิบห้าค่ำก็มาเอ็ดแบบคลิปกินเลยท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชม ครับเริ่ม ผมยังง่ำมากเลยท่านผู้ชม งับท่านผู้ชม ฮะแซ่บท่านผู้ชมให้งับเก่า สดน้ำเข้าไปเนาะ คักคักคัก ฮ้อนหลายท่านผู้ชมเนาะ มาหน้าคือเก้าพี่น้อง การฝากเนาะท่านผู้ชมก็จะไปเถอะ ยามช่วงช่วงโควิดนะครับท่านผู้ชม ครับป้องกันพยาธิกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็แซ่บนะท่านผู้ชมเนาะงับเลยเนาะอ้าวซื้อมาแต่ทางเด้อ
พูด
มาทางเด้อโอ้มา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 กินข้าวเดียวมา
โอ้เป็นตาแซ่บ
เออ
พอดีเลยโอ้ยกินข้าวสวยวะ
เลยเนาะ โอ
กิน้ผู้เดียว
ยแซ่บเนาะ
กินผู้เดียวเลย
มามามา
แซ่บแท้เนาะ
ไปทางเรือมา
หุ่นตัดไม้
หมดแล้วตัดไม้ตัดตอกหมดเลย
โอ้ มามาเข้ามานี่มาสู่ไปตัดไม้มา
แม่นแล้วบ่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ผมมาขำสักเฮือตัดว่ะ
ลักเอ็ดลักเอ็ด
ตัดแบบนี้เขาเห็น
มากินกูเศร้ากินจะเศร้า
อืมแซ่บเนาะ
แซ่บว่ะ
โอ้ย
แซ่บแซ่บ
นี่สูบติดโควิดดิ
บ่มีบ่มี
โอ้
ซีมซีมมันน่ะไปซีมนี่น่ะ
เออเอาเลยเอาเลย
เพื่อก้อยนี่คือว่าแซ่บแท้
อู้แซ่บว่ะ
โอ้แซ่บแล้วบ่แซ่บขนาด
No.
มึงคือบุไปตั้งฮานเอ็ดค่ายเลย
อืมว่าบ่
ไม่แท้แท้ปานนี้หรอ
ไอ้เด็กไบรท์น่ะโควิดน่ะตรงนี้ นี่โควิดเนี่ยมาเอ็ดฮานกินผู้เดียวสบาย
ไอ้บ่เอาเมียมานำว่าไอ้
โอ้ยบ่ให้มีเมีย โอ้ยบ่ให้มีเมีย ตัวมีเมียแล้ววะตัว
ยังแล้วเนาะหมูน้องเนี่ย
โอ้ ไฟเลยบอกเดี๋ยวตัดไม้
ตัดไม้กับลายป้าตัดไปขาย
ตายแล้วคำไฟตัดไม้
พี่ในบ้านมา ในบ้านเห็นอยู่หั่น
ให้กูเดิน
เขาไล่
โอ้ย
เกือบตายเอง
ตายแล้วบ่ ลวดไล่ในบ้านไล่เลยมัน นี่เนาะผสมเนาะ
โอ้ฮ้อนแห้งเนาะ
ฮ้อนว่าตักแดดเนาะก็ได้คือบูมันหอม
ตากแดดก็ฮ้อน น้ำแกงก็ฮ้อน
ก้อยกับแซ่บ
แซ่บว่า
แซ่บแล้วบ่
น่าจะเอ็ดฮานขายฮานเอ็ดนะตั้งชื่อฮานว่าเอ็ด
ตั้ง
ฮานสิอยากเข้าซั่นนี่
สิได้บอกลูกน้องไปซื้อลาบซื้อก้อยมากินแท้อยู่ป่าดิ
โอ้เอรถน่าจะไปอุดหนุนบางเทื่อ
โอ้ ตั้ง
เรื่อยไปอยู่ตลอด ไม่ได้เข้าบ้านเถื่อ
ตัวน้อยเนาะสิได้เขากันเนาะ
อยู่ได้เขาอยู่ป่าอยู่ดงเนี่ยสบายแล้วท่านผู้ชม ก็ โควิดเนาะอยู่ในเมืองนะท่านผู้ชมมาอยู่ลีอยู่ให้กันหน้านี่แหละสบายท่านผู้ชม
นี่เนาะ น้ำแกงแซ่บๆเนาะ จาก เมนูสิดยาเข้าทำนะครับ
ควายนี่ก็แซ่บหลาย
ฮ้อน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 
โอ้คือคือว่าอิ่มเลยสุ
อิ่มแล้วว่ะ
อืม
อืม แซ่บเนาะ
เต็มท้องแล้วก็นี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บโอ้
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ฟ้าแบบคนไม่ก็เดี๋ยวนี้
อืม
คนไม่แล้ววะ
อืม
อืมก็อิ่มแล้วเขาเจอหลาย
อ่าโชคดี
อืมคน
ตอน
โชคดี
เจอคนเจอ
นี้ล่ะเนอะ
เออโชคดีโชคดี
ไปไปไป คนไม่ก็
พาตัดไม้ได้
ขอบใจ
คนไม่ก็
อืม
เนอะขอบใจเนอะ
โอ้ย
โชคดีโชคดี
ได้ขอบใจหลายขอบใจหลาย
ได้ได้ได้
เอาละท่านผู้ชมเนาะกา ช่วงนี้กับช่วงโควิดนะครับผู้ชมเนาะกา พยายามจะไปเลาะไปเที่ยวเลยนะท่านผู้ชมเนาะกา นี่แหละซิดอันกสิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ ชิดไอคลิปในคลิปต่อไปนะท่านผู้ชมเนาะหลังจากคลิปนี้ก็ชิดก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชม สบายดีเนาะ